โอ้
หยุดหยุดหยุด
ตัวอ้วนดีเนาะเจ้าเลี้ยงจั่งใดคืออ้วนดีแท้เนาะ
อย่างน้ำบ้านเนี่ย
เกี่ยวหญ้าซุมื้อติ
บ่มีหาเที่ยวหาที่จำหมดแล้วเขาไถหมด
เนี่ยเจ้าเจ้าไปเลี้ยงไส
อย่างตรงน้าเขาไถนี้จากหมดแล้ว
อ๋อไถนาเขาไถแล้วติ
อืม
อยู่สวนโคกเด้
โคกมันเอาไปล้างเลี้ยงไว้ได้ดอก
เอาคือเห็นปลูกหญ้าอยู่สวนโคกซั่นดอก
อย่างไรแต่มันกินแหละมันไม่มีฝนตกใจ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอากว่ากว่าสิฮอด
ลงมาคนเหลวก็เขาใช้ปุ๋ยได้
งัวก็ขังติหรือว่าจั่งใด
เขาฝังใช้หาเพียงไม่กินซ้ำมันเขาก็ตายนะ
โอ้เจ้าเลี้ยงงัวผู้คนอื่นเพิ่นคือเลี้ยงงัวแม่
ตัวหุ่นตัวเมีย
แม่จักโต
ตัวเมียสาม
โอ้ตัวแม่สามโต โอ้เลี้ยงงัวอ้วนดีด้วยนี่แม่ งัวลางคนเพิ่นผอมผอมเพิ่นหลายโตเนาะ
อืม
มันหลายโตบัดนี้ กินหญ้าเกี่ยวบ่ไหว
หลายนี่นะ ทานทาน
เริ่มฮะเจ้าเจ้าเริ่มเริ่มต้นเลี้ยงงัวแต่เหิงคือแต่ก่อนคือบ่เห็นซั่นดอก
สองปีสามปีแล้วนี่
ติเริ่มต้นเอาจากโตมา
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวเมีย
นี่นี่มันก็ขยายเอาเองติเนี่ยฮอด
มันได้ขยายก็ได้ก็ได้ตัวหนึ่งสองตัวไม่ได้ซื้อมาเต็มอีกสองตัว
โอ้จากสองปีนะ
อืม
สองปีขยายได้ขยายได้ สองโต
อืม
ซื้อมา ตื้มอีกสองโต
อืม
เป็นสี่โตเป็น พอคอกแล้วเนี่ยเนาะ
อืมที่ตัวหาตัว
ห้าตัวติ
อืมคนสองโอ้โห
โอ้ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวในบ้านอย่าเข้าสวนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นรำคาญดี
มาไปพุ่นละ อยู่แต่นี่แหละ
ติอยู่แต่ อยู่แต่เขตของเจ้าของว่าติ
อืม
อืม
นี่คือที่แต่เขาคอก
งัวผู้คันคันงามเพิ่นได้เป็นเป็นพ่อทัพเด้เพิ่นเด้อ
บ่
โอ้เลี้ยงงัวงัวผู้งัวแม่เลี้ยงใส่กันเลย สบายตัว
อย่างอย่างว่าผัวมันหยาด้วย
มันดื้อติ
อืม
เอาเจ้าคือเลี้ยงซะดอกเห็นแต่ คอกอื่นเพิ่นเลี้ยงแต่งัวแม่เดะ
มันออกแล้วเลี้ยงไว้ไปเถอะมันตัวน้อยมันขาย
โอ้อันนี้อันนี้ออกออกอันเกิดนำเราเองว่าติ
อืมตัวน้อยมันขายได้บ่กี่บาท
โอ
มัน้ไม่อยากขาย
โอ้งัวเจ้าอ้วนดี สีสวยพร้อมนะ อันบ่บ่อยากเลี้ยงเลี้ยงควายแต่เก่าเราดื้อ
บ่ ไว้มันเลี้ยงยากหรอ
คือคือว่าซั้น
ลามไว้นี่แต่สิตายเดียว
<laughs> ข้อยว่าควายเลี้ยงง่ายพะนะ
ไปลงสาเพิ่นก็ เพิ่นก็ล้อมไว้
เพิ่นก็บ่ให้ลงติ ควายแต่เก่าเราก็บ่ได้ลงเดะล่ะเราตักน้ำให้กินในยามแลงน่ะ
มันบ่คือที่แหละ
โอ้
สาเขาก็ล้อมไว้กัน
สาวก็ล้อมเบิดเลี้ยงงัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเลี้ยงงัวกันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ว่ามันทนแรง
อันอันเลี้ยงงัวนี่เจ้าอันนี้อันนี้บ่ที่เขากลุ่มอันหยังก็
บ่
กองทุนกองทุนเงินล้านหยังนะ
อืม
บ่เข้าเด้อ บ่กู้เด้อ
บ่ คือตัวข่อยหาเงินเจ้าของซื้อเอง
กองทุนเจ้าของเลยว่าติ
อืม
บ่เข้า บ่เป็นกองทุนเงินล้านคือเพิ่นอืม
ออกไปออกไปออกไป มันบ่ค่อยกินเนี่ยมันสิกินขี้หมา
ฮะ
มันสิกินขี้หมาจะอันบ่กิน จะกินขี้หมามัน
โอ้เลือกอีกถึงกินขี้หมาก็บ่กินเลย
บ่
แล้วเจ้าพามาเรียกในบ้านเนาะ
มันบันจะกินขี้หมามันกินเป็นงามเป็นยำเป็นยำเลยมันบ่กินเลยนะ
อืม พอมันเว้นไว้ว่าติ
เออมันเป็นงามงามบ่เช้ามันบ่กิน
โอ้
เหมือนขี้หมา